เรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวผมเอง ซึ่งเป็นพวกชอบออกท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆของประเทศ โดยจะเน้นไปทางป่าเขาลำเนาไพร เนื่องจากว่าเป็นคนไม่ชอบสนทนากับใคร แต่รักในการผจญภัยและล่าสัตว์ ตามแบบฉบับของนักประพันธ์หลายๆท่านที่ชื่นชอบ ตัวของผมเองนั้น ไม่ใช่นักเขียนแต่เป็นนักอ่านตัวยง เมื่อได้อ่านงานต่างๆมักจะหลุดเข้าไปอยู่ในโลกหนังสือเล่มนั้น นั่นเอง ทำให้หลายคน รู้จักในตัวผมเพียงแค่ผิวเผิน บางก็เรียกว่าผมเป็นไอ้ใบ้ เนื่องจากนิสัยใจคอไม่ชอบร่วมสนทนากับใคร ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้อง ผมมักจะเอาแต่ก้มหน้าก้มตา อ่านหนังสือที่ตนสนใจเพียงอย่างเดียว แต่คนที่รู้จักในตัวผมเป็นอย่างดี เขาจะรู้ว่า ความจริงแล้ว ผมเป็นมนุษย์ธรรมดา เช่นกับผู้คนอื่นๆ เพียงแต่เบื่อหน่าย ที่จะสนทนากับผู้อื่นโดยไม่จำเป็น จึงใช้เวลาช่วงวันว่าง ผ่านพ้นไปกับตัวหนังสือเพียงเท่านั้น แต่ทว่าในช่วงชีวิตของผมนั้น ได้ประสบพบเจอกับเรื่องราวที่ไม่คาดฝัน และเกิดขึ้นในช่วงปีพ.ศ. 2549 ที่ผ่านพ้นมา ขณะนั้นผมอยู่ในวัย 20 ปลายๆมักจะชอบท่องเที่ยวตามภูเขาลำเนาไพร เลือกเอาจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือตอนล่างเป็นจุดหมาย จังหวัดนั้นก็คืออุตรดิตถ์ โดยเสาะหาข้อมูลจากหนังสือ และคนรู้จักบ้างตามแต่จะหาได้ กระทั่งในบ่ายของวันที่3ของการเดินทาง ผมก็พบว่าตัวเองไปอยู่ในบ้านน้ำไผ่ ทั้งบรรยากาศและความเป็นอยู่ของผู้คน ดูจะเรียบง่ายแต่ไม่ได้เชื่องช้า มันทำให้ผมกลับรู้สึกมัวเมา ท่ามกลางของบรรยากาศป่าเขาที่น่าชื่นชม เอา มาจากไหนล่ะพ่อหนุ่ม ชายชราคนหนึ่งเอ่ยทัก หลังจากที่เห็นผม ได้ก้าวเท้าลงจากรถอีแตน อ๋อ ผมมาจากกรุงเทพนะครับลุง ว่าจะมาเที่ยวที่นี่ เมื่อได้ยินคำตอบของผมแล้ว ชายชราผู้นั้นกลับเลิกคิ้วสูงแสดงอาการอย่างสงสัย ก่อนจะเหลียวมองไปยังรอบกาย และก็หันมาจ้องหน้าผมอีกครั้ง ที่นี่นะเหรอ มันมีแต่หมู่บ้านเล็กๆไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวหรอกพ่อหนุ่ม หากจะไปเที่ยวก็เข้าไปในตัวเมือง หรือไม่ก็ทางเขื่อน เอ็งคงจะมาผิดที่ผิดทางซะแล้ว <laughs> จริงอย่างว่า นั่นเป็นสิ่งเดียวที่ผมคิดตั้งแต่คราวแรก เมื่อเห็นพื้นที่ของหมู่บ้านแห่งนี้ แต่พอมองดูดีๆแล้ว บางที การท่องเที่ยวก็จำเป็นในสถานที่ที่มีชื่อเสียง ก่อนที่ผมจะยิ้มออกไปแห้งๆ พร้อมกับสอบถามบ้านพักว่าจะมีให้ค้างแรมหรือไม่ ชายชราผู้นั้นโค้งศีรษะ ก่อนจะระบายลมหายใจออกมาว่าไม่มี แต่หากผมไม่ติดอะไร ก็ไปพักวัดใกล้ๆก็น่าจะได้ ขากลับก็แค่บริจาคค่าน้ำค่าไฟ นิดๆหน่อยๆเพียงเท่านั้นก็พอ เมื่อตกลงเป็นที่เรียบร้อย ชายชราผู้นั้น ร้องบอกให้วัยรุ่นคนหนึ่ง นำทางไปยังวัดที่ว่า เพียงแค่เห็นถนนหนทาง จิตใจของผมกลับหล่นวูบเพราะวัดวัดนั้น ตั้งอยู่บนเขาที่สูงชัน ระยะทางไม่ถึง500 เมตรจากถนนดำแต่ผมใช้เวลาเดินร่วมๆ20 นาที ความชันของพื้นที่ เล่นเอาต้องพักเหนื่อยไปหลายคราว อ้าว มาทำอะไรล่ะโยม พระชรารูปหนึ่ง กวาดลานวัดเอ่ยถาม เมื่อได้เห็นผมเดินโซซัดโซเซขึ้นไป ผมได้ก้มกราบตามมารยาทและบอกว่า จะขอนอนพักที่นี่ได้หรือไม่ แต่สมภารผู้นั้นกลับไม่ว่าอะไรก่อนที่ท่านจะอนุญาตแต่โดยดี ขณะที่ผมนั่งเหม่อมองธรรมชาติอันเขียวขจีของป่าเขารอบๆกาย ก่อนที่เบื้องล่าง จะปรากฏเสียงพึมพำ และเสียงย่ำเท้าของใครคนหนึ่งดังแว่วเข้ามา เมื่อหันไปมองทิศทางของต้นตอของเสียงนั้นก็ต้องแปลกใจ ปรากฏชายคนหนึ่ง แต่งตัวหม่อมแมม แบกปืนแก๊ปเก่าๆ และถุงพลาสติกขนาดใหญ่ ที่บรรจุอะไรไว้บางอย่าง เมื่อชายปริศนาได้เห็นผม เขาถึงกับนิ่งงันอย่างสงสัย ก่อนจะมีเสียงของสมภารเจ้าวัด ก้าวออกไปในขณะนั้น อ้าว ไปไหนมาล่ะ ไอ้หาน เสียงของพระภิกษุสงฆ์รูปเดิม ซึ่งมีนามว่าหลวงพี่ทุย ท่านได้กล่าวทักออกไปจากกุฏิอีกหลัง ชายปริศนาเหลียวมองพยักหน้าน้อยๆก่อนจะยื่นถุงพลาสติกส่งให้ดู อ๋อ แมวครับหลวงพ่อ มันถูกรถชนตายข้างล่าง เลยกะจะเอามาฝังไว้ที่นี่ หลวงพี่ถุยยิ้มน้อยๆ พร้อมกับแสดงสีหน้าอ่อนใจ ก่อนจะชี้ไปยังจอบ ซึ่งพาดไว้กับต้นไม้ จากนั้น ท่านจึงเดินหันหลังเข้าไปภายในกุฏิ ผมนึกอย่างไรไม่ทราบ จึงได้เดินตามชายผู้นั้นไป พร้อมกับยืนมองการกระทำอย่างเงียบๆ เพียง10 นาทีกว่า หลุมศพของแมวตัวนั้น ก็เสร็จสิ้นในบัดดล ชายกลางคนฝังศพไว้ใต้ผืนดินใกล้กับกุฏิที่ผมพัก พอกลับมาก็พบว่าหลวงพี่ทุย ได้นั่งรออยู่ก่อนแล้ว พร้อมกับสำรับข้าวจำนวนหนึ่ง ชายปริศนาก็ตรงดิ่งเข้าไปข้างๆ พร้อมกับยกมือไหว้ขึ้นอีกครั้ง แล้วจึงลงมือเปิบอย่างอร่อย แล้ววันนี้จะไปไหนล่ะพ่อพานใหญ่ กะว่าจะย้อนไปที่บ่อระเบิดครับหลวงพ่อ ชายที่ว่ามีนามว่าหาญ ตอบโดยไม่มองหน้า ทั้งที่อาหารยังเต็มปาก กะว่าจะไปดูเสือไฟสักหน่อย เห็นชาวบ้านบอกว่ามัน ป่วนเปลี่ยนอยู่แถวนั้นแหละครับหลวงพ่อ ตัวของผมหูผึ่งขึ้นมาทันทีที่ได้ยินแบบนั้น แล้วก็เผลอออกปากขอติดตามออกไปดื้อๆ พรานหาญและหลวงพี่ทุย หันมามองด้วยความแปลกใจ ก่อนที่ผม จะหัวเราะแห้งๆราวกับกบเกิน พร้อมทั้งอธิบายตัวตนคร่าวๆให้ทั้งสองได้รับรู้ ป่าแห่งนั้น มันอันตรายอยู่มากนะ พรานหาญกล่าว ผมขอไปด้วยเถอะครับ ความจริงการเที่ยวป่า มันก็เป็นงานอดิเรกของผมอยู่แล้ว ไม่ว่าหนทางจะยากลำบากและไกลแค่ไหน ผมก็ไปได้ทุกที่นะครับพาน แม้หลวงพี่ทุยและพรานหาญจะห้ามปรามอย่างไรแต่ผมกลับไม่สน ก่อนที่ทั้งคู่จะใจอ่อน แล้วระบายลมหายใจออกมาราวกับหมดปัญญา เอาอย่างนั้นก็ได้พ่อหนุ่ม พรานหาญว่า ผมจึงรีบจัดแจงเสื้อผ้าเป็นชุดเดินป่า ซึ่งมีติดกระเป๋าอยู่ตลอดเวลาด้วยความรวดเร็ว ก่อนจะกระโดดซ้อนท้ายมอเตอร์ไซคันเก่าของพรานหาญประมาณ10 นาทีกว่าพรานหาญก็เบี่ยงรถเข้าไปทางซ้ายที่ถูกระเบิดขาวโพลนจนเด่นหลา นี่แหละ บ่อระเบิดที่ว่า เราจะเดินทางไปที่นั่น เอ็งคงจะเดินไหวนะพ่อหนุ่ม พรานหาญถามย้ำอีกครั้ง ผมพยักหน้าอย่างมั่นใจ เขาเดินตัดเลาะไปยังรอบป่า แล้วก็ผ่านไปยังพุ่มหญ้าเตี้ยๆใช้เวลาเกือบ20 นาที แสงสุดท้ายของมัน กำลังสาดส่องอยู่ด้านหลังแต่เมื่อเริ่มถูกหมู่ไม้บดบัง จนพื้นที่โดยรอบแทบจะกลายเป็นความสลัวเลือนลาง ในที่สุด ก็มาถึงแอ่งน้ำตามธรรมชาติตอนหนึ่ง ที่นี่แหละ พรานหาญว่าพร้อมกับปลดถุงปุ๋ย ที่ถูกแปรสภาพเป็นย่ามสะพายลงสู่พื้น เขาควักยาเส้นขึ้นมาจุดสูบ หมู่วิหกร้องระงมประสานเสียง เมื่อได้เห็นมนุษย์ทั้งสองคน เข้ามาป้วนเปี้ยนในถิ่นของพวกมัน พรานหาญเพียงแต่มองอย่างนิ่งงัน เขาไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เราทั้งสองคนเดินย้อนไปยังเนินสูง ที่ปีนป่ายค่อนข้างจะลำบาก และเมื่อไปถึง ผมจึงรู้ได้ว่ามันมีซุ้มนั่งพื้นผูกเอาไว้ ก่อนที่พรานหาญจะบอกว่า เขาได้นำมาผูกไว้ก่อนหน้านี้สักพักใหญ่แล้ว ขนาดของซุ้มกว้างพอให้นั่งสบายถึง3คน เมื่อมองลอดผ่านไปยังช่องกว้างของซุ้ม ก็เห็นแอ่งน้ำอยู่ด้านล่างอย่างชัดเจน พรานหาญวางปืนแก๊ปของตัวเอง ก็จะเอนกายลงอย่างคุ้นชิน แต่แล้ว บรรยากาศยามเย็นที่ผมควรจะคุ้นชินก็แปรเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ซึ่งบัดนี้มันกลับเย็นจะเยือกลง ชวนให้ขนลุกขึ้นมายากจะหักห้าม พรานหาญที่ก่อนหน้านี้ ทำทีไม่ยี่หละ และไม่สนใจต่อสิ่งรอบข้างเขากลับดีดตัวขึ้นเพียงเสี้ยววิ จนทำให้ผมเกิดตกใจ อะไรเหรอพาน ผมเอ่ยถามเพียงเท่านั้น แล้วก็ต้องชะงักค้าง เพราะแกยกมือขึ้นห้ามปาม เป็นสัญลักษณ์ว่าให้เงียบ และทันทีนั้นเอง ผมก็เข้าใจในเจตนาของพรานป่าเพราะเบื้องล่างห่างออกไป ตรงทิศทางของแอ่งน้ำมันมีเสียงย่ำเท้า ตรงเข้ามาพร้อมกับเสียงคนที่คุยกันงึมงำไม่ได้สับ คนหรือพาน เฮ้ย ดูก่อน นิ่งเอาไว้ และอย่าพูดอะไรออกมาเป็นอันขาด พรานหาญกล่าวไปในทันควัน ที่ผมเอ่ยปากถามออกมา และแล้ว เสี้ยววินาทีต่อจากนั้น ความฉงนสงสัยของผม ก็ได้รับการเฉลยขึ้นมาในที่สุด เบื้องล่างปรากฏคนกลุ่มหนึ่ง นับได้ประมาณ 3-4 คนไม่แน่ใจนัก เพราะแสงสว่างมันใกล้จะหมดลงทุกขณะ ก่อนที่ชายปริศนาจะมุ่งตรงมาทางนี้ ผมเหลือบมองไปยังพรานหาญ แล้วก็ต้องเอะใจเพราะใบหน้าที่ซีดเผือดก่อนจะมีเหงื่อการไหลทะลักโสมเต็มใบหน้า เฮ้ย ไอ้แพ้ว ไอ้มิ่งไอ้แจ้ การเอ่ยออกมาเช่นนั้น แสดงออกมาได้อย่างชัดเจนว่า เหตุใดจึงทำหน้าตกใจขนาดนั้นด้วยเล่า ผมจึงอ้าปากเอ่ยถามความนั้น แต่ก็ต้องสำลักเมื่อกลิ่นเน่าโชยมาเตะจมูก มันรุนแรงจนเหมือนกับว่า เวลานี้ ผมได้นั่งอยู่บนกองของซากศพ และต้นตอของกลิ่นเน่าเหม็นนั้น มันมาจากชายทั้งสามคน ที่พรานหารู้จักเป็นอย่างดี พวกเขาอยู่ในสภาพซากศพอืดเน่า หนึ่งในนั้นพุงปีแตก อีกคนพยายามยัดลูกตาข้างขวากลับเข้าไปในเบ้าครั้งแล้วครั้งเล่า พร้อมกับปรากฏหนอนตัวอ้วนพี กำลังไต่ตอมอย่างยั้วเยี้ย ส่วนซี่โครงหน้าอีกด้าน กับแหว่งวิ่นหายไปครึ่งฝ่ามือ คนสุดท้ายนี่หนักสุด ช่วงอกเปิดกว้างจากคอไปถึงราวนมทั้งสองข้าง ซึ่งไอ้แผงอกที่เปิดกว้างนั่นแหละ มันเป็นรูผุดไม่ต่ำกว่า10 รูลามไปถึงลำคอ เลือดสีดำค้ำทะลักออกมาจากรูเหล่านั้น แต่ที่น่าหวาดหวั่นกลับเป็นศีรษะ มีเพียงครึ่งส่วนตั้งแต่จมูกลงมา นอกจากนั้นกลับว่างเปล่า หายไปเหมือนกับไม่เคยมีมาก่อน นั่นไม่เกิดอะไรขึ้นหรอครับ เสียงของผมละล่ำละลักถามไปอย่างนั้น แต่ซุ้มเสียงที่ดังออกมา พอจะเรียกร้องความสนใจ ของสามร่างอดีตมนุษย์ให้หันมามองรังสีที่แผ่ออกมานั้น เย็นจะเยือกแฝงไปด้วยความมุ่งร้าย ขณะนั้นผมจวนเจนจะหมดสติอยู่ล้อมล่อ พรานหาญเอื้อมมือสักๆของแก มาเขย่าแขนของผมให้เรียกสติ อย่าเพิ่งเตลิดไปไอ้หนุ่ม นั่นมันก็แค่ผี ทำได้แค่หลอกให้เรากลัวเพียงเท่านั้น หากจิตใจของเราเข้มแข็ง มันก็ทำอะไรมากไม่ได้กว่านี้ แต่อย่าปล่อยใจให้เตลิดไปกับความหวาดกลัว มันจะแทรกแซงและบังคับ ให้เราทำอะไรก็ตาม ที่นำไปสู่หนทางแห่งความตาย ซึ่งนั่น เป็นสิ่งที่พวกมันต้องการ สิ่งที่พรานหาญต้องการจะสื่อผมเข้าใจเป็นอย่างดี แต่บอกตรงๆว่า มนุษย์ใดในโลกบ้าง จะทำได้อย่างที่พูด หากไม่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี ใช่ว่าใครจะทำก็ได้ เฮ้ย นั่นมันไอ้หาญไม่ใช่หรอกหรือ มึงยังกล้ากลับมาที่นี่อีก แสดงว่า ไม่ได้เกรงกลัวต่อพวกกูเลยใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า น้ำเสียงอันเย็นเยือก เอ่ยถามออกมาหนึ่งในสามของร่างผีนั้น ก่อนที่พวกมัน จะก้าวเข้ามาประชิดตีนผาย่อมๆที่ผมกับพรานหาญนั่งอยู่ด้านบน มันกำลังปีนป่ายขึ้นมา นั่นคือสิ่งที่ผมคิดและมันก็เป็นจริงดังนั้นเสียด้วย เพียงแต่ว่า ผีที่รู้จักทั้งสามของพรานหาญ หาทำสำเร็จไม่ จะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามแต่พวกมันไม่สามารถจะปีนป่ายมาอย่างด้านบนได้สะดวก แม้จะตะเกียกตะกายเพียงใด กลับมีอันร่วงลงสู่พื้นแทบทุกครั้ง เอ้ย ไอ้แจ้ไอ้มิงไอ้แพ้ว พวกมึงจะมาหลอกหลอนกูทำไม ต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดแล้ว แม่แม่แม่ ไอ้หาน ทำไมมึงพูดอะไรไรเยื่อใยอย่างนั้นล่ะวะ เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอกหรือ นายสัญญาว่า เราจะไปไหนมาไหนด้วยกันยังไงเล่า แล้วทำไม มึงไม่อยู่เมืองผีกับพวกกูล่ะเพื่อน <laughs> เรื่องตอนนั้นมันเป็นอุบัติเหตุ มันเป็นความผิดพลาดของพวกมึง กูไม่เกี่ยว เพียงเท่านั้น เสียงหัวเราะอันเย็นเยือกก็ดังระงมไปทั่วทั้งลาวไผ่ จากจุดนี้และจุดนั้น ปรากฏลมที่พัดอื้ออึง กับโบกไหวทำให้โคนต้นไม้บริเวณนั้น เกิดหักโค่นขึ้นมากลางคัน พรานหามีท่าทีที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด สิ่งหนึ่งที่สะกิดใจผมก็คือ มันต้องมีเงื่อนงำอะไรบางอย่างสำหรับเรื่องนี้ ทำไมผีสามตัวที่อยู่ด้านล่างถึงพูดอะไรแบบนั้น และทำไมพรานหาญปฏิเสธอย่างสั่นกลัวเช่นนี้ แต่แล้ววินาทีต่อมา ทุกอย่างก็เงียบสงบลงในฉับพลัน รอบกายกลับเป็นปกติ เช่นกับป่าส่วนใหญ่ที่ควรจะเป็น พรานหาญกลับมีทีท่าที่ผ่อนคลายอย่างเห็นได้ชัด เขาจึงคว้ายาเส้นขึ้นมาจุดสูบอีกครั้ง ด้วยทีท่าที่สั่นเทิม แต่สีหน้ากลับดูสงบเยือกเย็นลง ผมจึงไต่ถามออกไปว่า เหตุใดการนั่งซุ่มเพื่อดักยิงสัตว์ของพรานหาญ จึงไม่ทำเหมือนกับพรานป่าคนอื่นๆ พรานหาญกลับก่อกองไฟขนาดใหญ่ เพื่อให้รอบอาณาบริเวณสว่างไสว มันขัดแย้งทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่ผมรู้มาทั้งหมด ค่ำคืนนี้ คงไม่ต้องหวังว่าจะได้สัตว์อะไรแล้วล่ะ หากจะเดินกลับก็อันตรายจนเกินไป คงจะต้องอยู่ที่นี่ยันเช้านั่นแหละ พรานหาญกล่าว ก่อนจะเหลือบมองมาทางผม สิ่งที่เอ็งอยากรู้จริงๆมันไม่ใช่เรื่องนี้นะสิท่า ในเมื่อเจ้าตัวเปิดประเด็นเช่นนี้ ผมจึงไต่ถามออกไปราวกับเป็นการเปิดอก เพราะหากได้แต่เก็บเอาไว้ ผมคงจะสับสนแน่นอกไปจนตาย เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อ3 ปีก่อน พรานหาญเล่าว่า ผีทั้ง3ตัวที่เห็น ก็คือเพื่อนพันที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก พวกเขาไปไหนมาไหน และให้สัญญากันว่า จะอยู่กันเช่นนี้จนกว่าจะแก่ตายไปข้างหนึ่ง แต่แล้ววันวิปโยคก็มาถึง โชคชะตาของมวลมนุษย์ ย่อมไม่ยอมให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่ใจคิด วันนั้นเพื่อนพรานทั้ง3คน รวมทั้งพรานหาญเองที่เข้ามาในป่าเพื่อล่ายิงสัตว์ตามปกติ ช่วงนั้นมีฝูงหมูแม่ลูกเข้ามากินน้ำในแอ่งด้านล่าง การล่าในครั้งนั้น ตกลงกันว่าจะใช้วิธีดักซุ่ม โดยยึดหลักเอาไว้ที่ว่า เมื่อลั่นกระสุนออกไปแล้ว วิธีของมันจะไม่เป็นอันตรายต่อผู้เป็นเพื่อน สี่ชีวิตรอจนบ่ายจดเย็น ในที่สุด เวลาของพรานทั้งสี่ก็มาถึง เสียงหายใจคืดคาด พร้อมกับเสียงลุยป่าแตกกระเจิง โดยที่ดังมาจากทางเหนือของเขาอันสูงชัน แน่นอนแล้วว่า คงจะเป็นหมูป่าฝูงนั้นยังไม่ต้องสงสัย ขณะที่พรานหาญ นั่งมองผ่านพุ่มไม้เบื้องหน้าว่า เมื่อไหร่หมูตัวใดจะโผล่เข้ามาในระยะยิง เสียงหนึ่งตึม เสียงปืนหนึ่งนัด ก็ดังขึ้นจากทางทิศใต้ จนพรานหาญถึงกับสะดุ้ง นั่นเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดขึ้นเพราะหมูป่าฝูงนั้น เมื่อไม่กี่วินาทีจะเกิดเสียงปืนส่งเสียงมาทางทิศเหนือ ซึ่งพรานหาญเป็นผู้ที่นั่งอยู่ใกล้สุด หากมันจะเข้าทางปืนอย่างน้อยๆ แกก็ต้องเป็นคนเห็นก่อนเพื่อน ระหว่างที่กำลังตื่นตระหนกและสงสัย พรานหาญได้ยินเสียงของใครบางคน โวยวายก่อนจะมีเสียงปืนดังขึ้นอีกนัด ซึ่งข่าวนี้พรานหนุ่มมั่นใจแล้วว่า มันคงจะไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอน ก่อนที่เขาจะดีดตัวลุกขึ้นจากที่ซ่อน โดยมุ่งหน้าไปยังจุดที่เพื่อนคนอื่นๆนั่งซุ่มอยู่ พร้อมกับส่งเสียงให้สัญญาณไปด้วย เพื่อเป็นการป้องกันอันตราย ซึ่งกลางป่าแห่งนั้น ปรากฏกลุ่มเขม่าและควันปืน ลอยขาคงจากจุดที่พรานแห้ง เดินตาเหลือกลนลานออกมา และเรื่องที่พรานหาญกลัวก็เป็นจริงดังคาด ปืนของพรานแพ้วถูกร่างของเพื่อนทั้งสองตายอย่างอนาถเพราะเข้าใจผิด เฮ้ย กูไม่ได้ตั้งใจ กูเห็นพวกมันสองคนเป็นหมูจริงๆ พรานแพ้วกล่าวละละมาลัก เขาบอกว่านัดแรกที่ยิงออกไป เกิดจากเสียงแทรกสักแล้วคิดว่านั่นน่าจะเป็นหมู เขาจึงเบี่ยงปลายกระบอกปืนไปยังจุดนั้น และเงาตะคุ่มดำๆมันทำให้มั่นใจจากประสบการณ์ว่า จุดตายอยู่ตรงไหน เขาจึงตัดสินใจเหนี่ยวไกออกไปในบัดดล แต่ร่างที่ฟุบแน่นิ่งกับพุ่มไม้ มันก็คือร่างของพรานแจ้ ต่อมาเป็นเสียงแทรกสักและโวยวายออกมาจากอีกฝั่ง พรานแห้วจึงหันไปกระบอกปืนในทันควัน และด้วยความตกใจ นิ้วชี้ขวาที่คาอยู่ในโก่งไกเกิดเหนี่ยวไกออกไปยังไม่ทันตั้งตัว จนพรานมิ่งหงายเงิบและแน่นิ่งไปในทันที พรานหาญมองดูศพของเพื่อนทั้งสองด้วยใจเต้นระทึก ในหัวสมองของเขาคิดว่าจะทำอย่างไรต่อดี พรานแจ้ถูกกระสุนปืนเข้าช่วงท้องและหน้าอก นอนจมกองเลือดสิ้นใจตายไปอย่างน่าอนาถ ส่วนพรานมิ่ง ใบหน้าทางซีกขวา หายไปเกือบฝ่ามือ มันสมองและเลือดไหลทะลักออกมาอย่างน่าสยดสยอง และแล้ว จังหวะนั้นเอง เอ้ยกูไม่ได้ตั้งใจ กูไม่ได้ตั้งใจ เสียงของพรานแพ้วดังแว่วขึ้นมาอย่างแตกตื่นตกใจ ราวกับเขากำลังอมอะไรบางอย่างอยู่ในปาก พรานหาญตกใจวูบก่อนที่เขาจะหันกลับไปมอง แล้วภาพที่เห็นทำให้พรานหนุ่มหายใจแทบไม่ทั่วท้อง เนื่องจากพรานแพ้ว นำไปกระบอกปืนลูกซอง และกำลังจะเอาหัวแม่โป้ง ลั่นไกออกไปในบัดดล เอ้ยอย่าอย่าไอ้แพ้วอย่า เสียงหนึ่งตึม แต่ทุกอย่างกลับช้าไป ที่พรานหาญตั้งใจจะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อน ศีรษะส่วนบนของพรานแพ้ว พุ่งกระจัดกระจายเพราะแรงปืน ความที่เพื่อนสองคนได้ถูกปืนยิงตาย และยังมีเพื่อนอีกคน ซึ่งเป็นผู้เหนี่ยวไกยิงตัวตายไปต่อหน้า นั่นทำให้พรานหาญเกิดสติแตก วิ่งลงเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย เมื่อมาถึงรถเขาก็บึ่งกลับสู่หมู่บ้าน โดยไม่บอกกล่าวเล่าเรื่องให้ใครรับฟัง กระทั่งเวลาผ่านไป 3-4 วัน ข่าวว่าสามพรานถูกพบเป็นศพนอนอืดบวมอยู่กลางป่า พรานหาญรู้แล้วว่าคนทั้งสามนั้นเป็นผู้ใด แต่คนทั่วไปกลับรู้ภายหลังไม่นานนัก หลักฐานบ่งชี้ตัวตนที่ถูกพบ ในกระเป๋าศพบอกทั้งชื่อและที่อยู่ครบถ้วน แน่นอนว่า เจ้าหน้าที่ย่อมสอบปากคำกับพรานหาญ ว่าได้รู้เรื่องราวการตายของผู้เป็นเพื่อนหรือไม่ แต่ไม่รู้ว่าอะไรดลใจพรานหาญกับเลือกปฏิเสธทุกกรณี บอกว่าตนไม่รู้เรื่อง และเดินทางกลับบ้านมาก่อน ซึ่งก็น่าแปลก ที่คนในหมู่บ้าน ได้เห็นพรานหาญตามเวลาที่เกิดขึ้นจริงๆ ทั้งที่ความจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้น ในที่สุด เจ้าหน้าที่จึงสรุปว่า สามพรานอาจจะยิงกันเองเพราะความเข้าใจผิด หรืออาจจะเป็นการขัดผลประโยชน์บางอย่าง จึงเป็นสาเหตุที่ฆ่ากันตายอยู่ภายในนั้น และเรื่องความตายของคนทั้งสาม พรานหาญผู้เดียวที่เป็นคนรับรู้ ก่อนที่เขาจะเลือกหันเข้าวัดปฏิบัติธรรม พร้อมกับปรึกษาเรื่องราวที่หนักใจกับหลวงพี่ทุย ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน เหมือนกับการสารภาพบาป เพื่อปลดเปลื้องความอึดอัดภายในใจ และนับตั้งแต่วันนั้น พรานหาญไม่เคยมาที่บ่อระเบิดนี้อีกเลย จนกระทั่งวันนี้ มีข่าวแว่วมาว่า มีคนได้พบเข้ากับเสือไฟ และระยะเวลา มันได้ผ่านเลยไป 2-3 ปีเข้าไปแล้ว แกจึงคิดว่า ผีเพื่อนพรานทั้ง3คนคงจะไปเกิดเสร็จแล้ว เหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมา ทำให้เขารู้ว่าแกคิดผิด ซึ่งดวงวิญญาณของคนทั้งสามยังอยู่ และยังแค้นเคืองพรานหาญ โดยที่ไม่รู้ว่าเขาได้โกรธแค้นเรื่องใด จะว่าพรานหาญเป็นต้นเหตุของการตายของผู้เป็นเพื่อนก็ไม่ใช่ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่พรานหาญ ได้ปล่อยซากศพทิ้งไว้แบบนั้น มีหนำซ้ำยังปฏิเสธว่า ไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในป่า ในขณะที่ตัวของผม ได้รับฟังเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ พรานหาญถามด้วยเสียงแผ่วเบาว่าผมคิดอย่างไร คิดว่าแกเป็นเพื่อนเลวที่ทำแบบนั้นหรือไม่ ก่อนที่ผมจะกล่าวไปว่า พรานครับ สิ่งที่เกิดขึ้น ผมพูดได้เต็มปากว่าคืออุบัติเหตุ พรานไม่ได้ฆ่าพวกเขา และไม่ได้บอกให้พวกเขาฆ่ากันตายด้วยซ้ำ ที่สำคัญ พรานไม่ได้อยากให้พวกเขาตายไม่ใช่หรือครับ จริงอยู่ที่ว่าที่พรานปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องนั้นมันจะผิด แต่มันก็ไม่ได้ผิดจนถึงขั้นต้องฆ่าฟันเอาชีวิตไม่ใช่หรอครับ ตัวของผมนึกอย่างไรไม่ทราบ หันไปพูดกับแกโดยที่ไม่ได้ขบคิด คนทั้งสามพลาดท่าฆ่ากันเองและยังมาตามจองเวรกับพรานหาญ ทั้งที่ตัวของเขาไม่ได้ทำ นั่นไม่ใช่สิ่งที่เพื่อนเขาทำกันหรอกครับ พรานหาญนั่งสะอื้นร่ำไห้บอกแต่เพียงว่าตนขอโทษและขอบคุณ ซึ่งตัวของผมคิดว่าเพื่อนของแกคงจะเข้าใจทุกอย่างแล้วในตอนนี้ หาไม่ตลอดทั้งคืนคงจะมาหลอกหลอนผู้เป็นเพื่อน และเอาชีวิตพวกเขาทั้งสองคน ให้ตายตกไปตามกันก็เป็นได้ เรื่องเล่าสนุกๆจบลงแล้วนะครับ คุณผู้ฟังได้ข้อคิดกันอย่างไรบ้าง เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชม และเป็นกำลังใจให้เราง่ายๆเพียงแค่กดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดนิยายสนุกๆแบบนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ